Action
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แมคโดนัลล์นะคะ มาทำโครงงาน ใช่ค่ะ โครงงานประวัติศาสตร์ทับสี่ค่ะ เรื่องเลขาคณิตค่ะ
โอเคค่ะ
กี่ชั้นมีสามชั้นค่ะแล้วแต่สองชั้นนะสองสามชั้น
เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะเขาทำเองมันก็จะมีความนิดนึงนะคะ
ก็ได้ จะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่เป็นไรเป็นฝีมือเด็ก
เออลองกันเป็นได้หลายอย่าง
ลองลองก่อนทากาวแล้วก็อะไรติดลงไปในกระดาษแล้วตอนนั้นเราก็ตัดขอบกระดาษออกมา
ทำไมมันนานวะ
กาวเรากระดาษเห็นเหมือนกันลูก
อืม
ถ่ายรูปเด็ก
หัวมันยังไม่ค่อยร้อนเลย
เรียว
ขอเอาแต่ผมนะเด้อ
ถ้าซ้อนกันก็คือถูกต้องโอเคโอเค
ระบายตรงนี้เลยนะ ระหว่างที่ทาเสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่าจะระบายแต่ละอันไว้ก่อนแล้ว
ใครปิด
ไล่ไล่ติดไปไล่ติดไป
จิกปัน จิกปัน ยิ้มหน่อย
คนละอัน
จิกกำลังติดอยู่
ติด
คิดว่าจะเอาแนวชมพูชมพู
เออเอามาปั้นถือไม้รอเลยลูกเดี๋ยวพอเท่ากันเลยปุ๊บแล้วโฮมแปะเขาปั้นก็เอากาวทาโอเคไหม
เออทาตาติดแล้วพอนั้นก็ติด
แบบแบบแบ็คพิงค์อ่ะ
อุ้ยทำงานเก่งอ่ะ อุ้ยขยันจังเลยอ่ะเด็ก
ไม่น่าเอียงนะเอียงไหมวัด
ๆถ่ายวิดีโอด้วย
อีซ่า
เฮ้ย
อีซ่า
ให้ปัน
อันนี้เราขอยืมใช้หน่อยได้ไหม
ผมเจ็บ
อ่ะอันนี้จะ
เอาเจ็บไหมนะ เดี๋ยวมาเก็บกล้องก่อน
พี่โฮมบังอ่ะปันปันอยู่แปะนี้ก่อนหนึ่งลูกเดี๋ยว
ทำท่าแบบเล็งก่อนอย่าเพิ่ง
แปะ
อ่ะ
แกะเล็งก่อน
อ่ะทำท่าเหมือนคุยงาน ทำหน้าเครียด
แบบหนึ่งสองสามสี่อ้าวแล้วสองเดี๋ยวก่อนสามสี่ไปไหนอ่ะอ้าวไม่รู้อ้าวไปไหนอ่ะ
ถ้ามีมีบทหนึ่งสองแล้วมาห้าได้ยังไง
อ้าวแล้วมันไปไหนอ่ะ
ไม่มีมีแค่นี้
หัวเราะหน่อยอ่ะสนุกสนาน
ไม่มีเหตุผล
ทำงานสนุกสนานหัวเราะค่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มอ่ะทุกคนเงยหน้ายิ้มลูกอ่ะเงยหน้ายิ้มหน่อยอ่ะมามองกล้องหน่อยลูกมองกล้อง มองกล้องยิ้มหน่อยเร็วอ่ะก้าวมองอ่ะเด็กๆอ่ะมองกล้องมองกล้อง
ใช่มันดูไม่ balance เลยอ่ะ
ที่ห้ามาได้ยังไง
ใช่มันต้องเป็นบทที่สาม
อ่ะยิ้มอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
แปะด้วย
อ่า
แปะของอ่ะแล้วก็ยิ้มด้วย
อ่างานสนุกมากเลยอยากทำอีก
หัวเราะกันโอ้โห มีความสุขกับเพื่อน มาทำงานงานกลุ่ม
ไปอ่ะแล้วก็ยิ้ม
อ่ะปันปันเหน็บหูหน่อยลูก
ปันปันปันมองไม่เห็นนะ
เออเลยอ่ะก้าวจิ้มหน่อยลูกก้าวเออเลย
แล้วก้าวถือนั้นแหละเหมือนทำท่าจะแปะเลยลูก เอออ่ะเออ
อ้าวนั่นโง่เลยอะไรวะนี่เอาดิ
เขาปั้นแกะให้หมดเลยลูก
โอ้โห
เอาเอาระวังเพื่อน
ตอนนี้ กากเพชรทำได้นะกากเพชรแล้วแกะแล้ว อ้าวไม่แกะเหรอ แกะ เราสิคิดว่าเราเอาผิดลง แกะห้า สี่
อ่ะพอดีหนูเอาให้มันสูงเท่ากันนะลูกสูงเท่านี้
ช่วยเล็งก็ได้ค่ะ
สี่สามสองหนึ่ง เราให้เลย
มองกล้องค่ะ
มองกล้องนะตองลูก มองกล้องนะตองลูก
หนึ่งมองกล้องลูก เก้าเก้ามองกล้อง
มองกล้องนะตองก่อน
มองกล้องนะตองกล้องนี้ลูกกล้องนี้ทุกคน ยิ้มหนึ่งสองสาม
นับหนึ่งอ่า